มาตรการที่เป็นระยะเร่งด่วนนะคะ รัฐบาลก็ ได้พูดคุยค่ะ แล้วก็อยากจะขอความร่วมมือกับธนาคารที่ธนาคารพาณิชย์นะคะ ที่ตอนนี้ก็มีกำไรเข้ามา ช่วยเพิ่มช่วยเสริมสภาพคล่องนะคะ โดยการที่ปล่อยกู้ให้กับคนไทยนะคะ ได้มี cash flow ในการที่จะอัปเกรดธุรกิจของตัวเอง มาอัปเกรดอุตสาหกรรมที่ตัวเองทำอยู่มายาวนานนะคะ แล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องของให้ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ พิจารณาการลดดอกเบี้ยนะคะ เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนค่ะ เรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าเงินเฟ้อก็ยังน้อยอยู่ค่ะ นอกจากนี้ค่ะรัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับการลงทุนในอนาคตนะคะ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมในอนาคตที่ประเทศของเราเนี่ยมองเป็นเป้าหมายไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้านะคะ รถ อี วี ต่างๆนะคะ อุตสาหกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ นะคะ แล้วก็อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ ซึ่งจะเป็นรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลต่อไปในอนาคตค่ะ ซึ่งอันนี้เราก็พยายามจะ วางตัวให้เป็นหับของภูมิภาคนะคะ ซึ่งคนที่จะมาผลิตรถ อี วี ต่างๆ ก็สามารถมาตั้งถิ่นฐานผลิตที่ไทยได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ก็มีอย่างโรงงานของหลายๆประเทศเข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องปรับเปลี่ยนธุรกิจเป็นในเรื่องของ อี วี มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นการทำเช่นนี้เราก็จะต้องดูในเรื่องของ Green Energy ประกอบควบคู่ไป